สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้มาพอกับสาวป๊อปอีกคือเก่าจ้าพี่น้องพอกันในบรรยากาศ ช่วงสายๆจ้าพี่น้อง ประมาณสองสามโมงแล้วจ้าพี่น้อง พอกันในเสาร์ของวันที่ห้ามีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า วันนี้พาลงทงลงทาคือเก่าจ้าพี่น้อง มาเก็บแตงไทยเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นสุกหลายแล้วจ้า หลังจากบ่ได้เก็บหลายมือแล้วจ้าพี่น้อง เอามาลุ้นมาชมนำกันจ้า ทั้งแตงไทยแตงโมจ้ะพี่น้อง บรรยากาศตามหัวตามสวนจ้ะ แตงไทยจ้าโอ้ยสุกเต็มที่จ้ะพี่น้อง โลนขวนอุ้ยตัวนี้ ตัวสีได้ นี่อีกจ้ะ อุ้ยตัวนี้สุกโลนขวน หอมดิ หอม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  กองไว้ก่อนจ้ะนี่จ้ะ เป็นเสียพี่โบมาจ้ะ บ่ได้เก็บหลายมือเลยเด้อจ้ะพี่น้องแตงไทยลูก ลูก ป้าดพี่น้องหน่อยนี่ เป็นว่ามีโลนขวน เอาเลยจ้ะเอาไปบ่ม ใส่บิ๊กบิ๊ก นี่ อ่ะมันนี้อยู่หัวอยู่สวนคือเก่าจ้ะ มันนี้ลงสายในเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า ขัด มันยังบ่ทันแล้วจ้ะ ขัดมันให้พ่อค้าเมื่อวานนี้เอาไปรถหนึ่งจ้ะ พริก ลูกจ้า อุ้ย ตกลงไป แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง ปาดหน่อย หืมปุ่นหน่อยหนึ่ง ทางไหนจ้ะ โอ้ปุ่นอีกหน่อยหนึ่ง ลูกจ้า สองลูก เก็บแตงไทยเมื่อยกินแตงโมได้เด้อจ้ะพี่น้อง แก่เมื่อย อ่ะเก็บแตงไทยต่อจ้ะ ถึงสิไปลุยมันต่อจ้ะพี่น้อง แตงไทยก็หน่วยงามงามจ้ะ สามหน่วย นี่ นี่จ้ะ หลายหน่วยอยู่เด้อจ้ะพี่น้องอีกนิดนึง หน้าแรงนี่ก็สิ ประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้องอยู่หัวอยู่สวนเจ้าของจ้ะ ปลูกผักปลูกหญ้าจ้ะพี่น้อง เฮ็ดหัวเฮ็ดสวน อีก ปาดหน่อย นี่ รอบนี้เก็บเบิดสหน่วยเด้อจ้ะพี่น้องเอาไว้ส่วนหน่อย เพราะว่าแก่จัดแก่เต็มที่แล้วจ้ะ ไว้เก็บอีกรอบใหม่ก็รอหน่วยเพิ่นสุกพุ่นนะจ้ะ นี่อีกจ้ะ โอ้หน่วยนั่นล้นควร นี่ ฮอดมันแบบไง สุกหอมเลยตัวนี้อุ้ย คักคักคักจ้ะพี่น้อง หอมหุยหุย หอมแห้ง ของนี่จ้ะพี่น้อง นี่สุกบ่ บ่ทันหล่นขวนเด้อจ้ะนี่ พริก พริกจ้ะ คิดว่าโลนขวนอุ้ย อุ้ยโลนขวน หอมแห้งจ้ะ เห็ดของหวานใส่ข้าวโพดข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง พริกนี่นึง นี่นึงล้นขวนล้นขวนล้นขวน นั่นล้นขวนเองป้า หอมหอมหอม ที่อีก หล่นบ่ บ่หล่น อืมตัวนี้โลนควรจ้ะ พี่น้อง แขกมีแตงไทยก็หลายกันจ้ะ ปีหน้านี่ซับปอบ สิเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือแคนตาลูปเด้อจ้ะพี่น้องหาเบิ่งปีหน้า หน้าแล้งปลูกหลังนาจ้ะ สิปลูกแคนตาลูป แล้วก็ มันแก้วสะเพราจ้ะ ปลูกเสริมจ้ะพี่น้อง อีกจ้ะ อืม ก็สิเอาไว้ลักษณะนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ก็สิไปเก็บออกมาไว้ข้างนอกจ้ะ หาดมาหลายแถวนอรอบ สุกก็มีจ้ะพี่น้อง เก็บแตงไทยน้ำกันจ้ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่ากระแดดเอ้าฮ้อนคือเก่าจ้ะ ฮะ เก็บแตงไทยนำกันจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็เก็บแตงไทยแล้วก็ สิไปคัดแตงเอ้ยไปคัดไอ้ มันเทศต่อจ้ะหลังจากนี้ก็สิ เป็นคลิปสั้นๆจ้ะพี่น้อง แตงไทย ได้ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ทั้งแตงสุกแตงดิบจ้ะ สำหรับเอาไปโบมแล้วก็สุกคาเครือก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง ต่อไปก็สิไปเลือกมันแก้วแล้วจ้ะพี่น้อง บรรยากาศตามหัวตามสวนจ้ะ คัดมันต่อจ้ะ คัดมันให้พ่อค้ามือที่สองจ้ะพี่น้อง คัดหัวใหญ่หัวหน่อย คัดมันแก้วเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ยสิเอาแนวใดมาปูเนาะ
แยกชนิดแยกสีเด้อจ้ะ แครอทเล็ก
เดี๋ยวว่าพี่ดอกเดียวคือว่าเนี่ย ว่าบ่กลัวครับแล้วก็เฝ้า
ก็ไปตลาดที่โรงเรียนไม่ได้ไม่ออก
วันที่ห้ามีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า เป็นคอยรอลุ้นสาวป๊อบจ้ะว่าสาวป๊อบพาหาอยู่หากินแบบใดจ้ะพี่น้อง สิรอหัวรอสวนสิลงหวยลงห้องก็คอยรอลุ้นคอยติดตามมื้ออื่นจ้า เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่แหละจ้ะพ้อกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า